สวัสดีทุกคนที่น่ารักกันทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง โอเค ตอนนี้พี่ก็จะทำการสุ่มห้องจีบสาวนะทุกคน ถ้าว่าเจอผู้ชายพี่ก็จะคุยแบบกวนๆเตี้ยนนิดนึงนะทุกคน โอเค แน่นอนว่าสำหรับคลิปนี้พี่ไม่ขออะไรมาก ก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็คนละ1 subscribe ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะทุกคน แน่นอนว่าการสนับสนุนพี่ก็แค่นี้พี่ก็ดีใจแล้วนะทุกคน โอเค คราวนี้เราก็จะไปทำการสุ่มห้องกันเลยนะทุกคน ไปลุยโลด เปิดไมค์ได้บ่นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง นี่ชื่ออะไรน้อง
พร้อมครับ
พร้อมเหรอ
ใช่
ไอหน้าหล่อมันชื่ออะไรไอหน้าหล่อนะ
คนไหนอ่ะ
อ้าวแล้วน้องคนไหน
นี่ผมคนนี้
เอ้าคนนี้ละคนไหน
เต้นอยู่เนี่ย
อ๋อเต้นอยู่เหรอ เออไอหน้าหล่อไอหน้าหล่อน่ะไอหน้ามันเบี้ยวน่ะ มันชื่ออะไร
โอ้
เอ้า
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหว อะไรไม่ไหวยังไง ต้องไหวสิเราเป็นวัยรุ่นนะเราต้องไหวดิ โอ้โหเรียกไอ้หน้าหล่อนะมาคุยกับพี่ดิ
คนไหน
รู้จักพี่ไหมรู้จักพี่ไหม
ไม่รู้จัก
เออพี่ก็ยังงงอยู่พี่ก็ไม่รู้จักตัวเองอยู่
อืม
อืม
อือฮึ
อ่าฮะ
อืม
อืม
ไปหาตำรวจแล้วพี่
ไปหาทำไมตำรวจพี่ไม่ได้เป็นอะไร ระดับพี่ต้องไปศรีธัญญานู่น รู้จักศรีธัญญาไหมรู้จักศรีธัญญาไหม
รู้จัก
นายจะไปไหมนายจะไปด้วยไหม
ไม่ไป
เอ้าทำไมไม่ไปไปด้วยกันสิเราทีมเดียวกันแล้วเห็นไหมเราทีมเดียวกันแล้วนี่เรามาสุ่มเจอห้องผมได้ขิดนะเนี่ย
<laughs>
เอานี่นายอายุกี่ปีแล้ว
11
เฮ้ยพอดีแบบนี้แหละอ้อเข้าแก๊งพี่ได้
<laughs>
เอา เข้าไม่แก๊งเข้าไม่แก๊งนั่นไงไอ้หน้าหล่อนายมาขอเป็นเพื่อนเรานายไม่พูดกับเราเลย
อ้าวหัวก็พูดอยู่เนี่ยพี่
เอ้าแล้วคนไหนนี่พี่แยกเสียงไม่ออกเลยเนี่ยไอ้หน้าหล่อไอ้มือปราบนั่นน่ะใช่ไหม
เสื้อดำกางเกงดำอ่ะพี่
ไม่ พี่
มา
ไอ้แดงน่ะไอ้แดงน่ะนายนะไอ้ดำนั่นไอ้แดง ไอ้แดงไม่พูดเลยไอ้แดงน่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค ชื่อแก๊งพี่ชื่ออะไรอะครับพี่
แก๊งพี่เหรอ น่าจะชื่อแก๊งยากุซ่าไหม เอ้า แย้ง แก๊งเราอะยากุซ่าไม่บ้าก็บุญแล้วชื่อมันอาจจะยาวนิดนึง ใช่ไหม
ก็ได้
ก็ได้นะน้องน้องเคยมีแฟนยังน้องเคยมีแฟนไหม
ไม่เคยมี
เอาทำไมไม่มีอายุ11แล้วนะจะแก่แล้วนะ
โอ้ยพี่ผมแค่อยู่ป.5 เอง
เอาป.5ก็ จะแก่แล้วนะขนาดป.1เขายังมีกันเลย
โอ้ยพี่
น้องน้องน้องนี่ไม่มีหรือเขาไม่เอากันแน่วะ
เขาไม่เอา
โอ้ยพี่ก็สถานการณ์เดียวกันนี่แหละ
ไม่
นี่ น้องนี่เสื้อไอ้ดำไอ้นั่นเสื้อไอ้แดงอันนั้นเสื้อไอ้วืงไอ้วืงนะไอ้วืงเนี่ยเข้ามา
ไอ้
ทีหลังมืออะ มันเสื้อไอ้วืงเรียกเพื่อนว่าไอ้วืงน้องรู้จักวืงไหม
ไอ้ปืน
วืงรู้จักวืงไหม
ไม่รู้จักครับ
นี่ไอ้แดงมันเป็นอะไรมันซักเดี่ยวๆอยู่หั่นน่ะ
อ๋อพี่ก็ชักเดาๆเหมือนกันเลยพี่
อ๋อ พี่ซักในห้องน้ำนะพี่เป็นซักอยู่ห้องเดี่ยวๆนะ
อ๋อ
น้องน้องเคยซักไหม
ซักผ้าพี่
โอ้ยอย่าแกล้งไม่เลอะอุ้ย <laughs> ไม่ไหวนะน้องน้องน้องเคยมีคนแอบชอบไหม
มีเคยมี
ที่ ที่ห้องนะที่ห้องเหรอ
หืม
แอบชอบที่ห้องไหม
ไม่ใช่
เฮ้ย แอบชอบที่ไหนล่ะโรงเรียนเดียวกันเหรอ
ในเกมเนี่ยแหละพี่
เอาอุ้ยมีรักในเกม เอาเรื่องจัด
เอ้ ย
โอ้โห
เอ้ย
พี่นี่ยังอิจฉาเลยนะ
พี่เป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย
โอ้ เฮ้จังหวัดเลยครับ เลยไปเลยมา
เลยเป็น แม่
หาพี่พูดความจริงคนจริงใจแบบพี่นี่ไม่มีใครเอาเลยนะบอกเลย
จริงใจ
ใช่
จริงใจโจ
ใช่ โอ้
จริงใจโจ
นี่ทำไม
ใส่โอ
นี่
สั่งโอนโอได้โอนติน
เราก็เล่นมุกเป็นนะเนี่ย
ผู้หญิงไทยก็เหมือนกาแฟเอสเปรสโซ่นั่นแหละ
อ่ะ แล้ว
เข้มแรงแต่ไม่มีนม
อย่าหาทำนะน้องเขาจะตีหัวนะ <laughs> พี่ไม่เกี่ยวเลยนะอันนี้พี่ไม่เกี่ยวนะ
<laughs> พี่ผมรู้แล้วทำไมพี่ถึงไม่มีแฟน
เอ้าทำไม
พี่เช็ค
ฮึ พี่อะไรนะเคฟ
เช็ค เช็ค
เค้ก
ใช่
เค้กมันคืออะไรเค้ก
เช็คทุกตรง
แล้ว
ว่าแฟนมีหำเปล่า
อะไร เป็นเนี่ยเมียงล่ะ <laughs> ไป
<laughs>
พี่จะพาไปเล่นเนี่ยพี่จะแบกไงเห็นไหม
โอเคพี่
ได้พี่คันไม้คันมือแล้วเนี่ย
เลย
รู้ไหมแถวแถวพระราม7เนี่ยพี่คุมหมดเลย
ด่า อูเหรอ
เออถ้ามีคนมานี่ประมาณ50คนนี่พี่ไม่ใช้ลูกน้องพี่คนเดียวเอาอยู่
อู้
อืมไม่ใช่เอาอยู่อะไรนะ เอาอยู่เอาพี่อะไปโรงพยาบาลเอาให้อยู่
<laughs> ลงถังขยะ
<laughs> ไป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 
พี่รู้จักพี่ไข่ตุ๋นไหมพี่
ไข่ตุ่นไข่ตุ่นคือใคร
อยู่ในแคน CPZ นะพี่
PPZ คือใครยังไงเหรอเขาเป็นนัก stream หรือว่านัก cast เกม
นักแคสเกม
อ๋อนัก cast เกมเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
โอ้โหคิดว่าเป็นผู้หญิงพี่จะปั้มทำเมียเลย เอ้า
เขามีแฟนแล้วพี่
อ๋อเขามีแฟนเอ้ามีแฟนก็เรื่องของเขาพี่ไม่ได้รักแฟนเขาพี่รัก
อืม
เขา แต่เขาไม่รักพี่เจ็บไหม
อ๋อ อือฮึ
ใช่
โอ้ ย
แล้วน้องเคยรักผู้หญิงคนหนึ่งปะแล้วเขาแบบมีแฟนแบบต่อหน้าต่อตาน้องเลย
เคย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 
แล้วเจ็บใจไหมที่เจ็บใจไหมที่เจ็บใจไหม
ฮะ
เจ็บใจไหม
ไม่
อ๋อคิดว่าเจ็บใจ ถ้าเจ็บใจนี่โอ้พี่ก็ไม่รู้จะ พูดนะ นั่นแหละไม่จีบเขาจะที ก็ได้แค่มองถ้าไม่จีบเนี่ย ถ้าจีบอาจจะได้เป็นแฟน เสื้อพี่
ก็บอกให้เพื่อนมันไปบอกให้ไงพี่เขาก็บอกว่าอืมอืมอืม
ไม่ต้องใช้เพื่อนแม่ น้องชอบใช่ไหมน้องต้องไปเองต้องมีใจกล้าหาญหน่อย
ไม่ตอนนั้นผมลบ Free Fire ออกแล้วไง
อ๋ออ๋อในเกม Free Fire คิดว่าในชีวิตจริง มายืนนี่มายืนนี่วัยรุ่นนี่วัยรุ่นนี่อเมริกานี่มายืนนี่มายืนนี่
วัยรุ่นอเมริกา
นี่พี่จะทำหน้าปกนี่หน้าปกคลิปนี่ มายืนดิมายืนดิเออโอเคโอเคอีกคนนั่งลงดิบักแดงบักแดงนั่งลงดิเออโอ้โคตรเท่เดี๋ยวพี่หยับมาก่อนแป๊บนึง
อุปะ
อ่ะบักเออโอเค
ว้าวพี่ผมกลัวเสียหัวแตกจังเลยผมตั้งไอ้บอให้ก่อน
เออโอ้โคตรเท่นี่แหละได้แล้วได้แล้วโอเคโอเคโอเคได้แล้ว นี่อยู่โรงเรียนอะไรเนี่ย
โอ้ อยู่โรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรี
มหาฤทัยดนทบุรีใช่ไหม
พระพระ
พระอ๋อพระบุรี พระบุรี
โรงเรียนคิดแต่พี่
โรงเรียนส่งเหรอ
คิด
คิดอ๋อคิดสลาด
ศาสนาคิดอะพี่แต่ว่าผมนับถือไทย
อ๋อ
ไปเรียนตามเพื่อนเฉย
อ๋อคิดว่าสลาดคิดสลาดรู้แบ่งปันความคิด พี่เราคิดว่าเมนนี้
ๆว่า
โอ้โห
พี่ชื่ออะไรอะพี่
พี่ชื่อโจ้ รู้จักโจ้ไหม
โจ โจ
เออ น้องน้องน้องน่าจะรู้จักพี่ด้วยแหละเพิ่งรู้จักนี่แหละ
ว้าว โอ้พี่ดังมากเลยใช่ไหมพี่
ใช่ไหม
พี่นี่เป็นคนดังที่สุดใน
ก็
TikTok เลยอะ
ใช่ใช่พี่ดังเพราะว่าพี่ซื้อเพิ่งเอาลำโพงเก้านิ้วเข้ามา
อ่า
เออ เข้ามาบ้านไง
ไม่ เอ้าไม่นะ18บวกเราหลุดไปแล้วพี่ชาย
เอ้า18บวกหลุดไปใช้ เล่าหลุด
พี่แดงสองเราหลุดไปแล้วเขาอาจจะฟังเราโม้มากเกินไปก็ได้
ไม่ไม่ไม่พวกเราไม่ได้โม้พวกเราพูดความจริง พวกเราไม่เคยโม้นะพูดความจริงและจริงใจด้วยบอกเลย
<coughs> ใช่ แต่ไม่กินโจ้นะ ปวดขา
อะไรวะเนี่ย มีจิงโจ้มาก็มาด้วย โอ้น้องนี่เป็นคนตลกนะเนี่ย
<laughs>
ดีนะไม่ตาหลอน อันนี้คนมันหายไปไหนหมดเฮ้ยทำไมตึงจัดตอนนี้31คน
ว้าว้า 31
ว้า ปัดโทคือเบิดตึงแท้
โอ้ยโทรศัพท์ก็แหลก
แท้ โอ้โทรศัพท์รุ่นอะไร
iPhone
อ้าว iPhone ถ้า I love you เป็นว่าอะไร
I love you ว่า
อ้าวงง อย่างงไปนี่ดี
<laughs> คิดไม่ออก ยัง
<laughs>
นึกไม่ออก
อ๋อยังนึกไม่ออก เฮ้ย เราต้องไปหาคนละคนมันเงียบเหงาเกินไป
เออพี่ แต่พี่พูดมาเลยไม่เตียบเลย
ไม่เตียบ <laughs> อะไรคือไม่เตียบ
พี่ไม่นัดกันมาก่อนเลย
<laughs>
โอ้ไม่นะเพื่อน
เอ้า เอ้าบักแดงบักแดงโดนแดงโดนอะไรเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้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 ย
กระโดด เรียบร้อยพูดเนี่ย
เต็มตี้เต็มตี้
เอ้า
พูดโอ้ เอาพี่แดงหนึ่งเปิดไมค์เร็วเอ้ยพี่อันนี้มันแก๊งยาคูซัวไอ้สอง
เอ้า
อ๋อยาคูซ่านี่มันยาคูซัว
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล
อุ้ยเฮ้ย้โอ้ยมันเยอะไปมันเยอะไปโอ้ยตายแล้วพี่ตายแล้วโอ้ย
ว โอ้ย
มันเยอะไป
โอ้ยโอ้นายโอ้
ตั้งหลักไม่ทัน
พี่
อ้าว
ดูดิวไม่ไหวเลย
เออไม่ไหวเลยเนาะ ทำไมไม่ยืนแบบนี้
ใช่
โอ้
ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับคุยกับไอ้แดงแล้วก็ไอ้ดำนะทุกคน <laughs> แล้วน้องเขาก็มีมุกเยอะนะเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดานะเล็กๆเนี่ยถ้าใครเป็นแฟนนี่น่าจะอบอุ่นเลยพี่บอกให้ โอเคก็แน่นอนว่าท้ายคลิปไม่มีอะไรมากฝากคนละ1ไลค์แล้วก็คนละ1 subscribe กันด้วยนะครับทุกคนโอเคพี่ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ Goodbye